ปุ่มนะพี่ ก็จะมีปุ่มสตาร์ทเครื่อง ปุ่มล็อกรถ ปุ่มคลายล็อกนะครับ ถ้าเราจะใช้รีโมทสตาร์ทเครื่องเราต้องล็อกก่อน กดล็อกไปหนึ่งครั้งแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทเครื่องค้างไว้ ปล่อยได้เลย หลังจากสตาร์ทเครื่องเสร็จเดี๋ยวจะมีไซเรนสองครั้งแจ้งว่าเราใช้รีโมทสตาร์ทเครื่อง นะครับ ถ้าใช้ปุ่ม push start สตาร์ทเครื่องไม่มีเสียงเตือน แต่ถ้าเอารีโมทกดสตาร์ทมันจะมีเสียงเตือนสองครั้งแจ้งว่าเราใช้รีโมทสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็ถ้าใช้รีโมทกดสตาร์ทเครื่องนอกรถแล้วก็ปล่อยไว้เฉยไม่ทำอะไรกับรถอีก10 นาทีมันดับเครื่องเอง มันจะดับเครื่องไปเลย แต่ถ้าเรารีโมทสตาร์ทเสร็จกดคลายล็อกเปิดประตูขึ้นไปขับรถขับได้เลยไม่ดับ นะครับ แล้วก็ ตอนนี้เราสตาร์ทด้วยรีโมทเราสามารถใช้รีโมทกดดับเครื่องเหมือนเดิมได้ ก็กดปุ่มเดิมครับกดค้างไว้5 วิเดี๋ยวเขาก็ดับเครื่องไปเลย นะตัวนี้ดับเครื่องแล้วประตูยังล็อกอยู่ถ้าจะขึ้นก็กดคลายล็อกเองนะครับ อ่ะ ก็ปุ่ม push start ครับ ถ้าจะสตาร์ทเครื่องต้องเหยียบเบรกด้วยครับ เหยียบเบรกเข้าไปไฟสีฟ้ารอบปุ่มมันจะติดขึ้นมากดหนึ่งครั้งสตาร์ทเครื่องครับ กดหนึ่งครั้งสตาร์ทเครื่องยนต์ ในระหว่างนี้ถ้าเราขับรถมีระบบล็อกประตูอัตโนมัติให้ครับ จะล็อกให้ทั้งสองข้างเลย อ่ะก็จะมีระบบล็อกให้แบบนี้นะครับทั้งสองข้าง แล้วก็ ในระหว่างที่เราสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่นะครับ ลงจากรถโดยไม่ต้องดับเครื่องได้ ลงมาจากรถอย่างนี้เลย เอารีโมทออกมาด้วย สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้แบบนี้ เอารีโมทออกมากดล็อกรถไว้ได้ครับ เดินไปธุระได้เลย ประตูล็อกสตาร์ทเครื่อง ถ้ามีผู้โดยสารอยู่ในรถสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่แล้วก็ลงมาก็ล็อกไว้ เดินไปธุระได้เลย กลับมาก็ขึ้นรถก็กดคลายล็อกได้เลย นะครับขึ้นไปขับต่อนี้ได้เลย แล้วก็ดับเครื่องต้องเหยียบเบรกด้วยครับ เหยียบเบรกกดหนึ่งครั้ง ครับแล้วก็ตัวปุ่มเนี่ยใช้แทนกุญแจรถได้ ถ้าเราจะเปิดวิทยุชาร์จโทรศัพท์แต่เราไม่สตาร์ทเครื่องไม่ต้องเหยียบเบรกครับ กดเข้าไปเลย กดครั้งที่หนึ่งวิทยุเปิดได้นะครับ กดครั้งที่สองไฟทุกอย่างเปิดหมดเลย กดครั้งที่สามปิด มันจะวนเป็นวงครับ ครั้งที่หนึ่งเปิด ครั้งที่สองก็เปิด ครั้งที่สามปิด แต่ถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องเราต้องเหยียบเบรกด้วย ถ้าเราไม่เหยียบเบรกมันจะไม่ใช่การสตาร์ทเครื่อง ตัวนี้มีระบบการขโมยด้วย ถ้าเราล็อกไว้นะ มีคนพยายามบุกรุกสตาร์ทเครื่องเขาจะไม่ให้สตาร์ทครับ มันจะส่งเสียงร้องแล้วมันจะสตาร์ทเครื่องไม่ได้ ครับ มันจะไม่ให้สตาร์ทเครื่อง เราต้องคลายล็อกแล้วครับ ถึงจะสตาร์ทเครื่องได้ สตาร์ทเครื่องได้ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีระบบ smart key ด้วยครับ ถ้าเราดับเครื่องยนต์เสร็จลงจากรถ ถือรีโมทเดินไปเลย ถ้าลืมล็อกรถ เดี๋ยวเขา auto lock ให้นะครับห่างรถระยะ3 เมตรครับ ประมาณ3 เมตรครับผม ที่เข้าใกล้รถระยะ1 เมตรครับ มี auto คลายล็อกให้ เราก็เปิดประตูให้อัตโนมัติเลย